โครเอเชียครับจะเสิร์ฟลูกก่อนเสิร์ฟมาครับลูกนี้ เซตมาด้านหลังครับแล้วตีลงไปครับเป็นซินเวียเอ็นวากาลอ แล้วก็เล่นเลยครับจังหวะสองครับโครเอเชีย จ่ายมาสามเมตรหลังตี เรียบร้อยครับจังหวะขึ้นตีครับสามเมตรหลังครับ ของเอ็นวากาลอนะครับ เสิร์ฟต่อครับอิตาลี บอลแรกไม่ดีครับต้องตั้งไว้ แล้วก็ตีมายังรับได้อยู่นะครับ ยกมาให้ซินเวียครับลูกนี้ซินเวียเอ็นวากาลอตีโดนบล็อกแล้วก็ลงด้วยนะครับลูกนี้ อ่าครับจ่ายมาด้านหลังตีมาโอ้ตีฝังเลยครับลูกนี้ซินเวียเอ็นวากาลอ
สามเมตรหลังค่ะ
ครับ
โอ้ตีได้หนักหน่วงมากๆเลยนะคะ สุดแขนเลยค่ะเอ็นมากาวลอ
เสิร์ฟมาครับเด็ก ยกมาซินเวียเอ็นวากาลอครับเนี่ยครับจ่ายมาให้เนี่ย ส่วนใหญ่ทำได้ครับ เอ็นวากาลอตีข้ามมา จ่ายมาลูกนี้ตียังเซฟบล็อกได้อยู่ครับ ยกมาด้านหลังเอ็นวากาลอตียังไล่อยู่นะครับพยายามจะพุ่งไปแต่ก็ไม่ทันครับลูกนี้ เดอักนะครับพยายามจะวิ่งไปช่วยเล่น บอลแรกล้นหรือเปล่าเล่นมือเดียวนะครับแล้วก็เป็นซินเวียเอ็นวากาลอครับตีได้ จังหวะเซตมือเดียวมาให้ในบอลค่อนข้างห่างด้วยนะครับตีเสร็จนี้รู้ตัวเลยนะ รับมาลูกนี้สวยครับจ่ายมาโอ้โหตีลูกนี้ครับหนักจริงๆครับซินเวียเอ็นวากาลอ
คือเอ็นวากาลอขึ้นแต่ละลูกนะคะ แทบจะไม่เจอบล็อกเลยค่ะ
ครับ
เหมือนตีบอลวอร์มนะคะ
นี่ครับ เดกรดี้เซิร์ฟ เอาขึ้นมาครับตียากหน่อยครับลูกนี้เอาครับรับได้แล้ว เซตมาให้ซินเวียโอ้โห ตียาวๆมาครับซินเวียเอ็นวากาลอ ยกมาครับตีอัดโอ้โหเนี่ยครับอุตส่าห์เซฟบล็อกได้ครับมา
ค่ะ
แนว defense นี่ มารับไม่ทันนะครับ เอาครับซินเวียหยอดมาเอาเอาข้ามมาเลยครับ แล้วยกโอ้โห
โอ้โห
กระโดดสูงมากครับจังหวะนี้ของซินเวียวากาลอ บอลแรกมาใช้ได้ครับ หยอดมาติดบล็อก ซินเวียตีลูกนี้อ้าวรับไม่ได้ครับพยายามจะพุ่งมารับครับมิคาราโตวิชนะครับ
ค่ะ